เฮ้ยคนปิ้งหมูดีกว่าเฮ้ยมาเนี่ยแหละเราอ่ะมาเนี่ย โชว์สักหน่อยได้ไหมขอ3 นาทีกับใครก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ก็ไม่เป็นเป็นเปล่าไม่เป็นนะยังไง
คนละ500คนละ500 1,100ให้น็อก
คนละถ้าน็อกเหรอหรือยังไงเอาแบบให้มันมีแลกเปลี่ยนหน่อย
ต่อยอย่างเดียวคนละ500
ขอมันคนละ500นะเป็นไงคนละ500
ชื่อบัตรพนักงานหมูหันครับ
ไอ้หนุ่ม
ยิ่งยงครับ
ยิงยง ยิงยงมึงไม่ขอคอมันแล้ว
ทำความรักกันความฝันเราจึงเพียงโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทิน เราสองคนโดยไม่มองหน้ากันดูเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ เวลาที่ฉัน
ใคร เอามาดิเข้ามาดิเข้ามา ขอเบาเสียงอันนี้นิดนึง เอาดิ โหพี่หนาไปว่ะ ใหญ่ไป เฮ้ยคนปิ้งหมูดีกว่า เฮ้ยมาเนี่ยแหละเราอ่ะมาเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นทีมงานไหนอ่ะทีมงานไหนหมูปิ้งปิ้งหมูทีมงานแกดิต ทีมแกดิตป่ะหรือทีมปิ้งเหรอโชว์สักหน่อยได้ไหมขอ3 นาทีกับใครก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ก็ไม่เป็นเป็นเปล่าไม่เป็นนะเข้ามาเลยโชว์หน่อยนะมันเงียบโถเอ้ยมาเร็ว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  ปิ้งหมูอ่ะไปเรียกหัวหน้ามาดูหน่อยว่าหัวหน้าเรียกหัวหน้ามาดูหน่อยว่าส่งทีมตัวเองต่อยเนี่ย ฮะ มานี่มานี่ เอ๊ะเจ๊ มานี่มานี่มานี่ ขอนวมด้วยครับขอนวมด้วยครับเฮ้ยข้างนอกอ่ะใครอยากต่อยมวยเข้ามาเลย เฮ้ยให้ต่อยกับพนักงานปิ้งหมูเลยใส่นวมเลยใส่นวมเลยขอนวมเลยครับ ไม่เป็นถ้าเป็นเดี๋ยวกลัวออกเลยพวกเนี้ย โหข้อแขนนั่นน่ะ ยกเดียว3 นาทีเองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวปิ้งหมูต่อ ขอนวมด้วยครับขอนวมด้วยครับ ขอนวมด้วยครับ มีใครอยากอัดฉีดสัก100 200อัดเด็กหน่อยไหมอัดร่วง อัดยังไงยังไงเฮียยังไง
คนละ500คนละ500 1,100ให้น็อก
คนละถ้าน็อกเหรอหรือยังไงเอาแบบให้มันมีแลกเปลี่ยนหน่อย
ต่อยอย่างเดียวคนละ500
ขอมันคนละ500นะเป็นไงคนละ500กูหาลูกค้าให้มึงด้วยหาคนละ150นะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เขาให้มาคนละ500นะครับ
เดี๋ยว
ผมขอ
ให้คนละ500
แต่ขอต่อยมันหน่อย
เออต่อยมาหน่อยใครน้องให้อีก
ใครน็อกให้อีกงั้นเดี๋ยวผมมีตัวเลือกปกติหนึ่งยก
ให้คนละ500ใครนับ1,000
ใครอ้าวพี่วินให้เหรอ
เอาไอ้เหี้ย
อ๋อ ใครน็อก1,000งั้น3 นาทีอ่ะมันเห็นคนน็อกยากผมขอยกหนึ่ง5 นาทีเลย
เฮ้ยสามยกไอ้เหี้ย
สามแล้วแต่
แต่เอามันมานะ คนเขาดูเอา3 พอ3 พอถ้าไม่น็อกก็อดแดกนะ
ไม่มัน
3 นาทีนะถ้าไม่น็อกก็อดแดก
ต่อยได้คนละ500แน่นอน แต่น้องให้1,000
ถ้าน้องให้1,000แต่ต่อยตรงเนี้ยมึงได้กลับบ้าน
ถ่ายพี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้แม่งใส่นวมแบบอัดเข้าแบบสุดมือแบบเย็ดแม่หน้ามึงต้องโดนสันอ่ะ ขวามือชื่ออะไรครับผม
ชื่อบัตรพนักงานหมูหัน
มาจากร้านหมูหันอะไรมีชื่อป่ะ
พนักงานหมูหัน
เอ้ยซ้ายมือของผมนี่ชื่ออะไรหนุ่ม
ยิ่งยงครับ
ยิ่งยง ยิ่งยงเอ็นเคยิ่งยง เฮ้ยผมเรียกคุณมาต่อยแล้วคุณต้องเอาสุดนะเพราะตอนนี้คุณมีคนละ500แล้วแต่ถ้าคุณกดล่วงอีก 1,000 นะครับผม1 ยก3 นาทีครับช่วยจับเวลาด้วยเดี๋ยวผมบอกให้ชกก็เริ่มนะครับ
ให้จับเวลาจับเวลา
เฮ้ยน็อก 1,000 นะ เอาให้ล่วง เฮ้ยเอายังเอายัง เวลา ชก
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยหมูหันเอาดิเอาดิ สู้มัน เอ้ยเอาดิ ล็อกคอต่อยได้มึงไปขอคอมันแล้ว
โอ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่งเน้นที่หายเลย เฮ้ยไอ้หมูหัน ดึงหัวมันต่อยต่อย ต่อยดิ ดึงคอมา ไอ้ยิ่งยงยิ่งยงสู้หน่อย
โอ้ย
ไอ้แม่งหมูหันแม่งเน้นเลยนะ
เฮ้ย
เอาโอ้คุณการคุณสวัสดีครับผม หมูหันหมูหันหน่อยเอาเฮ้ย อีฟนินหมูหันอีฟนินหมูหันเจ้าของร้านอยู่ไหนวะเนี่ย
ดูเวลาก่อนดูเวลาก่อน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หมูหันมึงเล็งเหมือนที่มึงทำดิ1 นาทีผ่านโอ้ย
โอ้ย
ยิงยงเล็งยิงยงเล็งดีๆเฮ้ย ยิงยงกูบอกแล้วไม่ระวังมีหล่นนะบอกเลย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ต้องขา
เอาดิ
เฮ้ย
ไอ้นี่แม่งต่อยสะใจกูจริงๆว่ะ เอาดิ500นี้เพื่อครอบครัว
โอ้ยคนละพันเลยอ่ะดินะ
เฮ้ย คนละพันเลยเหรอจริงเหรอ คนละพันแล้ว
ไอ้นี่จะขาด้วยเนี่ย
เอาดิเฮ้ยมึงเล็งหัวเฮ้ย เล็งหัวมันดิ เล็งหัวมันที่มึงทำอ่ะ
เฮ้ย
สู้ดิสู้ดิ ดันกันดันกันสู้ดิเอาเฮ้ย
โอ้ย
สู้ดิ
ยกเดียว
เอาคอต่อยดิต่อยแล้วไม่ต่อยหลังหัว อย่าเผลออย่าเผลอ
ขอหัวทำไม
ได้ไม่รู้ได้ไม่รู้
เฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
30 วิ 30 วิ 30 วิเอาเลย
เฮ้ย
30 วิแล้ว เอาดิยิงยงยิงยงเดินมายิงยง
เฮ้ย
เฮ้ย30 วิสุดท้าย10 วิ10 วิ 8 7 6 5 3 1หมดเวลา เฮ้ยยิงยงอดแดกว่ะ ได้แค่เท่าไหร่นะ1,100หรือ500สปอนว่าไงครับ โอ้โห
เฮ้ยถ่ายสปอนหน่อยถ่ายสปอนหน่อย
เดี๋ยวกูไปรับเงินแทนดีกว่า เฮ้ยพี่เขาเรียกมันคนละพันมานี่คนละพัน
มารับเงินก่อนเฮียมานี่
มารับเงินก่อน
ไอ้สัตว์มารับกูรับนะ
กูรับแทนมี250นะ เฮ้ยโอ้โห เราต่อไปกูต่อยเอง กูจะเอา1,000อ้าวเฮ้ยโหหมูหันมาสาดน้ำอ่ะ